สวัสดีครับอยู่ผมพาเจอ อี dx นะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมารีวิวอาหาร รีวิวขนมนั่นคือเราจะมารีวิวป็อกกี้
เราจะทำยังไงให้โปร่งใสที่สุด
แอล แอลมอน
ประกาศได้แต่ตอนนี้
คลาบ
ติดอยู่อีกอย่างที่ว่า
ช็อกโกแลต
คือมันยังมีเรื่องใหม่ๆ
ช่างมันเถอะ ตอนนี้เราก็แกะมา แกะมาตั้งนานแล้วกินแล้วอันนึงด้วย วันนั้นกินไปอันนึงไงเหลือ แล้ววันนี้เราก็จะมารีวิวอาหารกันอย่างใกล้ชิด
กีฬาอาชีพครับขณะนี้กำลังผลัก
นี่นะหยิบมาแล้วหน้าตามันโง่ๆอย่างนี้
ด้านของความเป็นเลิศ
พอใครหยิบออกมาแล้วหน้าตาไม่โง่อย่างนี้นะ
ให้เยาวชนนั้นขึ้นมาสู่ทีมชาติ
ไม่ใช่เลย
และต่อยอดไปด้วยการคว้าเหรียญรางวัลในกีฬามหกรรมมากมายครับ
อืม
อีกท่านหนึ่งครับด้านซ้ายมือผมครับ นั่นก็คือนาย
เนี่ย
ชัยพันธ์
อืมแล้วอร่อยนะ
การกีฬาแห่งประเทศไทยโดดเด่นด้านการบริหารครับ
แอลมอนด์ แอลมอนด์
วางแผนงาน รวมถึงบริหารการเงินที่รัฐบาลส่งมาให้
จิ้ม จิ้ม
ซึ่งทั้งสองคนนี้ถือได้ว่าอยู่การกีฬาแห่งประเทศไทยมา
กินไปคำหนึ่ง
ไม่ว่าใครคนใดคนหนึ่ง
อร่อย
มาเป็นผู้ว่าการการกีฬาประเทศไทยนั้น ถือว่ามีความสุขทุกฝ่ายครับ เชื่อว่าจะสามารถนำพา
อือหือ
การกีฬาของประเทศไทยนั้นสู่จุด
มา เราจะนะ
อย่างแน่นอน
เรากินแล้วเราก็รีวิว เรากินแล้วเราก็รีวิวเราจัดอาหารนี่อร่อย เราจะมากินให้ท่านผู้ชมด้วยเดี๋ยวท่านผู้ชมเหงา อืม ตอนภายนอกมันก็จะเป็นอย่างนี้ อือหือ อืมมัน เออ เออเออออก อืมอืม อืมอร่อย อืมผมกินเบื่อพี่ผมผมกินเบื่อ พี่ผม อืม แบบนะ อืมตอนนี้กินไปมาอืม อืมอืมอืม นี่หมดละอืม
ครับเราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาย้อนรอย
อืม
นักท่องเที่ยวต่างชาติ
อืม
แต่ว่าอากาศไม่เป็น
อือหือ
พัดหวนพัดร่มตกบนยอด
อือหือ
ชั้น
อ่ะ
ช่วงหน้าไปเจาะลึกจนรู้กับกีฬา
วัน วันนี้เราก็มีกันแค่เนี้ย มารีวิวอาหารไอ้ป็อกกี้แอลมอนด์ ไอ อีกอันนึงเหลือ อ่าทิ้งไป อือหือ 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 บ๊ายบาย เราก็รีวิวกันแค่นี้ครับไม่มีอะไรมาก ใครอะบ๊ายบาย
ปวดหลังปวดไหล่ใช้สารพาส